สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณอย่างไรนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะโอเค เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ผมทำทำสแตมป์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลยนะ ไปไปฟังคำทำนายกัน คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณอย่างไรนะครับ ท่านคอยปกป้องคุณอย่างไรบ้างคอยฉุดคุณจากอารมณ์ที่อ่อนไหว เมื่อใดก็ตามที่สภาพจิตใจอ่อนไหวไปตามอารมณ์ไปตามสิ่งเร้าจนมากเกินไป ท่านเหล่านั้นคอยฉุดคุณให้ดึงสติกลับมานะครับ ให้มีสติกลับมา ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ความรู้สึกจนเกินพอดีนะครับ การที่ไหลไปตามอารมณ์อ่อนไหวทางความรู้สึกจนมากเกินไปนั้น นำพาไปสู่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่จะจินตนาการถึงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านได้ดึงคุณกลับมา ได้คอยพยายามดึงคุณกลับมาเรียกสติคุณนะครับ ไม่ให้อ่อนไหวจนเกินไป ถัดมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประคับประคองคุณนะ คอยประคับประคองคุณ ปกป้องคุณ ไม่ให้เจอกับอันตรายที่มันเกินกว่าที่คุณจะได้เรียนรู้นะครับ ความยากลำบากใดๆก็ตาม ปัญหาที่ถาโถมไม่เจอทางออกนะครับ คอยประคับประคองคุณ ท่านเหล่านั้นคอยประคับประคองคุณให้ยังพอมีสติอยู่ได้ ให้พอมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อ นะครับ แล้วก็ หากวันหนึ่ง หากวันหนึ่งคุณ มีสติมากพอ มีเวลาให้คิดให้ทบทวนมากพอ ก็จะเห็นว่าดีแล้วที่ไม่ตัดสินใจอะไรแย่ไป นะครับ ท่านคอยประคับประคองคุณอย่างนี้อยู่ นะ <coughs> ถัดมา ท่านคอย ปกป้อง คุณนะ คอยปกป้อง คอยที่จะ พยายาม หา เรื่องดีๆมาให้คุณ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแม้จะเป็นเรื่องที่คุณมองเห็นคุณค่าหรือไม่เห็นก็ตาม แต่ก็ยังคอยเสิร์ฟเรื่องดีๆ ที่มันไม่เกินวาสนาของคุณให้คุณอยู่ นะครับ คอยช่วยคุณ คอย นำเรื่องดีๆมาให้คุณ และในขณะเดียวกันนั้น หากว่ามีใคร คิดร้ายใครคิดที่จะทำไม่ดีกับคุณ ท่านเหล่านั้นพยายามที่จะสะท้อนผลกรรม ที่เขาได้ทำกับคุณกลับไปหาคนเหล่านั้นนะครับ ถัดมา ท่านพยายามสะกิดใจคุณให้คุณได้ รู้สึก สงสัยรู้สึกตัว กับใครก็ตามที่ไม่ชอบมาพากล ใครก็ตามที่พยายามจะมาหลอกมาต้มมาโกงคุณ นะครับหรือ เข้ามา ในชีวิตคุณแบบไม่ชอบมาพากล วางแผนจะทำร้ายทำลายคุณอย่างเนี้ยนะครับ พยายามดลใจให้คุณได้ฉุกคิด ได้รู้เนื้อรู้ตัว ได้ระวัง นะครับ แล้วก็กรณีที่คุณต้องการแผนการ ใดๆก็ตามนะ กรณีที่คุณต้องการแผนการ ที่แยบยลที่จะทำอะไรกลยุทธ์ที่จะทำอะไร ท่านมักจะคอย ดลจิตดลใจให้คุณคิดออกคิดได้นะครับ แล้วก็ถัดมา เรื่องของความมั่นคง โดยเฉพาะความมั่นคงในครอบครัว ความมั่นคงในชีวิตนะครับ ท่านพยายามที่จะประคับประคองคุณให้คุณนั้นยังพออยู่ได้นะครับ แล้วก็พยายามประคับประคองคุณให้ไปในทางที่ไปสู่ความมั่นคงในชีวิตที่เป็นความสุขของคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคู่ครองคนรัก หากยังไม่มีนะ หรือหากมีแล้วก็ตาม ท่านพยายามให้คุณนั้นได้พบได้เจอหรือได้ปรับตัว หรือนำมาซึ่งความปรับความเข้าใจเพื่อให้ได้มีความสุขที่สุดในเรื่องของชีวิตครอบครัวนะครับ ถัดมาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงาน ท่านพยายามที่จะผลักดันนะให้คุณนั้นโดดเด่นทำได้ดี ในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ มอบสติปัญญา มอบเรี่ยวแรง มอบความขยันให้นะครับ แล้วก็ในวันที่คุณเหนื่อยล้า ในวันที่คุณเซ็ง ในวันที่คุณน้อยเนื้อต่ำใจ พยายามที่จะมอบโอกาสดีๆ มอบเรื่องราวดีๆ ให้คุณ ปัญหาคือคุณจะเห็นไหมนะครับ ปัญหาคือว่าคุณเห็นหรือเปล่า บางคนได้มาแล้ว ถึงได้อ๋อว่า อ๋อ นี่เอง โอกาสดีๆ อันนี้หรือเปล่านะ โอกาสดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มอบให้นะครับ จากหน้าไพ่เฉลยมาว่าท่านคอยมอบเรื่องราวดีๆให้คุณอยู่เสมอ มอบโอกาสดีๆให้คุณอยู่เสมอในวันที่คุณท้อ ในวันที่คุณเหนื่อย ในวันที่คุณเซ็งนะครับ หรือน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิต ถัดมา ท่านพยายามปกป้องคุณจากสิ่งไม่ดี จากสิ่งชั่วร้าย พยายามปลุกคุณให้ตื่นจากกิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมีอยากเป็นจนมากเกินพอดีนะครับ สิ่งที่ผิดศีลธรรม สิ่งที่มันผิดกฎหมาย พยายามปลุกคุณสะกิดใจคุณให้คุณได้มีสติ แล้วก็รู้เท่าทันและเลิกทำนะครับ ในขณะเดียวกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดี คุณไสยมนต์ดำปีศาจอสุรกายใดๆก็ตาม ที่พยายามจะทำร้ายทำลายคุณ หรือใครส่งมาก็ตามนะครับ ท่านพยายามปกป้องคุณอยู่ ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งเหล่านั้น ให้สิ่งเหล่านั้นทำอะไรคุณไม่ได้ เรื่องถัดมา ท่านพยายามที่จะหนุน ที่จะเอื้อให้คุณได้สำเร็จอย่างก้าวกระโดด ได้ดีอย่างรวดเร็ว สำเร็จอย่างรวดเร็ว ในสิ่งที่คุณควรจะทำได้ และคุณควรจะได้รับนะครับ หากว่าคุณนั้นมีวาสนาที่จะทำสิ่งใดให้สำเร็จอย่างรวดเร็วได้ ท่านหนุนอย่างเต็มที่นะครับ หากว่ามันเป็นทางของคุณ นี่แหละเส้นทางของคุณ ท่านหนุนคุณอย่างเต็มที่เลยนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ท่านคอยช่วยเหลือคุณในวันที่คุณขาดแคลน ในวันที่คุณไม่สบายนะครับ คอยช่วยเหลือ คอยหนุนไว้ไม่ให้มันแย่จนเกินไปนะครับ เรียกได้ว่า support อย่างสุดๆนะ ทั้งดึงกลับมาในทางที่ควรจะเป็นทั้งปกป้องนะครับ ทั้งดลใจให้ได้ดี ให้คิดได้ในวันที่ท้อ ยังมอบยังมอบโอกาสดีๆให้ด้วยซ้ำนะครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยปกป้องคุณอย่างไรบ้างนะครับ เรียกได้ว่าทั้งปกป้องทั้งช่วยเลยแล้วกันนะครับ ฟังแล้วชื่นใจเนาะมาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่มาเล่าเรื่องราวสู่กันฟังเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นกำลังใจให้มีแรงฮึดสู้นะครับอ่ะถ้าพอใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับคนที่เลือกไพ่กองที่สองตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูกันโอ้โหอันนี้จะเป็นแนวสนับสนุนมากกว่านะครับ ใบเนี้ยเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยให้คุณ ได้สำเร็จสมบูรณ์ทุกอย่างอย่างที่คุณนั้น ปรารถนาหรืออย่างที่คุณได้ลงมือทำนะครับ ทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง พยายามเชียร์สุดๆพยายามเอื้อสุดๆเพื่อให้คุณได้ ทำสำเร็จ นะครับ แล้วสิ่งที่ มันจะต้องจบลงเนาะสิ่งที่มันจบสิ่งที่มันจะต้องจบลงก็พยายามที่จะคอยปกป้องคุณไม่ให้สูญเสียจนมากเกินไปไม่ให้เจ็บจนมากเกินไป นะครับ ถัดมา คอยระวังภัยให้คุณนะ คอยระวังภัยให้คุณคอยปกป้องคุณจริงๆนะครับปกป้องจากอันตราย ปกป้องจากคนที่ไม่ชอบมาพากลหรือสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากลนะครับ ไม่ว่าจะเจตนาไม่ดีหรือตั้งใจจะมาหลอกมาต้มมาโกงคุณเนี่ยลอบมาทำร้ายคุณอย่างเงี้ยท่านพยายามปกป้องอย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ หากว่า พวกเขา ได้ ทำร้ายคุณ จนเกิดผลอย่างเงี้ย ก็พยายามที่จะ ดลใจคุณ พยายามปลุก กำลังใจให้คุณได้ฮึกเหิม ได้ฉุกคิด เพื่อที่จะได้ ปกป้องตัวเอง ระมัดระวังตัวเองอย่าได้ไว้ใจคนเหล่านั้น นะครับ ถัดมา คอย support อย่างเต็มที่เพื่อให้คุณได้มีทรัพยากร ดีๆ ทรัพยากรที่มัน มากเพียงพอที่จะให้คุณได้ ลงมือทำในสิ่งที่คุณ ต้องทำ อย่าง ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ถัดมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอย สะกิดใจคุณให้มีความฮึกเหิมให้มีความกระตือรือร้นให้มีแรงขับเคลื่อน ที่จะ ทำอะไรต่างๆให้มันสำเร็จนะครับ และก็เรื่องถัดมานี่ ใบถัดมานี่สำคัญนะ คอยสะกิดใจคุณ ให้มีสติ ไม่ให้ลุ่มหลง ไปกับ สิ่งที่ คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นจนมากเกินไป หรือสิ่งที่มันเป็นอบายมุขพยายามที่จะสะกิด คุณให้คุณฉุกคิดได้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ ดีต่อคุณอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ ในประเด็นที่ว่า หาก มี สิ่งไม่ดี สิ่งที่มันเป็น สิ่งชั่วร้าย อสุรกาย ปีศาจ คุณไสยมนต์ดำ เวทมนต์ ใดๆก็ตามนะ ที่พยายามที่จะ มาทำร้ายทำลายคุณอย่างนี้นะครับ พวกท่านเหล่านั้นปกป้องคุณอย่างเต็มที่เลยนะครับ ปกป้องคุณอย่างเต็มที่ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมาก้ำกายมาทำอะไรคุณได้นะ แล้วก็ พยายาม ที่จะดลใจคุณให้มีไอเดีย ให้มี ทางแก้ปัญหาทางออกหรือทางที่จะทำ สิ่งที่ต้องทำ นะครับ พยายามที่จะดลใจให้คุณได้ มี สิ่งเหล่านั้น เพื่อนำไปดำเนิน ชีวิตต่อ แล้วก็เรื่องถัดมา พยายามให้กำลังใจคุณ ให้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ให้รู้จักกระตือรือร้น หา ความสามารถหาความรู้ใส่ตัว นะครับ แล้วก็เรื่องถัดมา คอย support คุณ เรื่องเงินนะครับ คอย support ให้คุณพอได้ มีเงิน แล้วก็ พยายามที่จะดึงสติคุณไม่ให้คุณใช้เงินมือเติบ พยายามที่จะ เบรกคุณ ไม่ให้คุณได้ใช้แต่ของ แพงของติดแบรนด์ของแบรนด์เนม ของที่มันมียี่ห้อจนมากเกินไป เพราะว่ามันทำให้คุณนั้นเสียเงินเป็นก้อนนะครับ คุณน่ะมีโอกาสที่จะสร้างทรัพย์ได้เยอะ ท่านเห็นอย่างนี้ จึงพยายามดลใจ ที่จะเบรกไม่ให้คุณได้ ซื้อไม่ให้คุณได้ใช้จ่าย ไปกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ท่านเห็นแหละว่าคุณอยากได้นะครับ แต่ว่าเบรกไว้นะครับ ถัดมา คอยดลใจให้คุณนะ คอยดลใจให้คุณได้ฉุกคิด ที่จะ วางแผนชีวิตระยะยาว วางแผนความมั่นคงระยะยาว พยายามดลใจคุณไม่ให้คุณใจร้อนเร่งรีบจนเกินไป พยายามทำให้คุณนั้น รอ ได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำอย่างต่อเนื่อง พยายามดลใจให้คุณอดทน มีความอดทนที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว หรือสร้างความสำเร็จอย่างอื่นที่คุณต้องการ ให้สร้างได้ยืนระยะได้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ คอย support คุณอย่างเต็มที่ คอยปกป้องคุณอย่างเต็มที่ กับกรณีเรื่องไม่คาดฝันในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือเรื่องไม่คาดฝันอย่างกระทันหัน เรื่องร้ายแรง เรื่องที่ไม่ดีอย่างกระทันหันอย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีอย่างกระทันหันอย่างเงี้ย ท่านคอย support คุณอย่างเต็มที่ คอยปกป้องคุณอย่างเต็มที่ ไม่ให้คุณนั้นได้ลำบากจนเกินไป ไม่ให้คุณได้ ลำบากไปมากกว่านี้ เจ็บไปมากกว่านี้ สูญเสียไปมากกว่านี้นะครับ ปกป้องคุณอย่างสุด สุดเลยแหละนะ นี่แหละครับ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปกป้องคุณอยู่ตอนนี้นะครับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks แล้วก็ มา เล่าเรื่องราวของทุกท่าน ให้ฟังผ่านคอมเมนต์นะครับ บอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นะแล้วก็ขอให้สู้นะครับ สู้ต่อนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาติดตามกันเยอะๆมาดูกันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ